ครับสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ CF Moto Conic Thailand นะครับ วันนี้มาดูสาระดีๆ ในเรื่องสายจอดนะครับ รถนะครับตัวนี้เป็น CF Moto U1000 นะครับ CF Moto U1000 นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง สายจอดจอดนานๆนะครับ การจอดนานๆนะครับ เราควรถอดขั้วแบตขั้วใดออกทุกขั้วหนึ่งนะฮะโดยหลักจะถอดขั้วสีดำนะครับ หรือสีแดงทั้งคู่ก็ได้นะครับ เพราะเขาจะมีสีที่หัวขั้วอยู่แล้วว่าสีดำคือสีดำสีแดงคือสีแดงนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเราไม่ถอดขั้วแบตออกปัญหาที่จะเกิดคือสตาร์ทยากนะครับ แต่ถ้าโหดร้ายกว่านั้นจอดเป็นเวลานานๆมากๆ แบตจะมีการ discharge ตัวเองจนแบตเสียนะครับ แบต ก้อนนี้นะครับของ CF นะครับ จะอยู่ที่ราคา 5,500 ถึง 6,500 บาทนะฮะแล้วแต่รุ่นนะครับ ตรงนี้ฝากพี่ๆด้วยนะครับว่าถ้าจะจอดนานๆควรถอดขั้วแบตออกขั้วใดขั้วหนึ่งนะครับ จะช่วยรักษาแบตเตอรี่ไว้ได้ใช้นานๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ